สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับผม ไปที่ไหน
เดินป่า
ไหนนะ
เดินป่า
ไปเดินป่ากันครับ จะพาเด็กๆไปเดินป่า ดูแมวตัวนี้มันร้องอะไรวะ เอามันเอาให้มันกินดิเคอร์ฟิว แบ่งให้มันหน่อยดิ อีกตัวนึงสีดำ แบ่งให้มันกิน ไป มืดมากดูนี่ เดินป่ากับน้องสองคน ดูพระจันทร์ครับน้องๆ ใจในยามค่ำคืนตรงเนี้ยไฟตรงเนี้ยมันจะมืดไปทั้งหมดเลย ไม่มีทั้งกิ่งไฟในสมัยก่อนนะ เข้าใจไหมเคอร์ฟิวมืดมืด ความมืดนะครับตรงนี้ตรงนี้ ดูนะครับ ตามมาครับ มาตามมา ดูดูตรงนี้เป็นวัดถ่ายให้เขาดูนี่วัดเห็นไหม
ไม่ต้องถึงแม่หรือพ่อก็มา
เห็นวัดไหมใช่ไหมวัดใช่ไหม
มาได้แต่ต้องพาพี่มา
วัดใช่ไหม ดูไปยืนนี่ไปยืนตรงนี้ ยืน ดูวัดดู นี่มีเด็กคนไหนจะกล้ามาอีกไหม นี่ไป ดูดูความมืด ดูเส้นทางนี่มีเด็กคนนี้กล้ามา ดูเสียงดูเสียง
ปกติไม่มีใครกล้ามานะเนี่ย
นี่นี่ เออดูดู ดูต้นไม้ดู เป็นไงไหนไปยืนดูกับต้นไม้ดิ ยืนข้าง
ลงไม่ได้วะ
เอ้ยยิ้มดิพูดหน่อยพูดกับเพื่อนๆหน่อยสิ
ถ้าใครอยากมาเดินป่าแบบนี้ ก็มีพี่มาก็ได้นะคะ
เออไปดูนะครับน้องๆนี่มืดมากตามมาตามมา มืดไปหมดเลยตรงนี้ มีแต่ปลา
บอกให้
ดู
ห้ามมาคนเดียวเดี๋ยวใจวาย
เออห้ามมาคนเดียวนะ
ห้ามเอาคนที่แบบ ใจวายง่าย
เออ มีเด็ก
ต้องมาแบบคนสติดีๆอ่ะ
เออ ความมืด ดูต้นไม้ดูต้นไม้นะ เราอยู่ในป่ากันนะครับนี่กลางป่าเลยใช่ไหมน้องๆเสียวไหม
ใช่แต่เราต้องออกไปก่อนตอนนี้
ไปนี่อย่าเพิ่งไปถ่ายพี่
แต่ฟิวขอเป็นคนฟิวเป็นคนชอบถ่ายมาก
เออ ดูป่า ดูป่านะครับ ดูป่ามันจะหลงดูดู
ทุกคนห้ามไปทำตามนะ
ร่องน้ำนี่คือร่องน้ำแต่ก่อนเป็นร่องน้ำ
แต่ก่อนมันเป็นร่องน้ำนะครับ
เนี่ยลงลงไปดูที่โดดไปว่าไอเด็กนี่มันโหดแต่โดดตาม
รองเท้าผู้ใหญ่เลย
อ่า
เนี่ย นี่ของจริงเลย
เออ ดิ
ไม่มีไฟวันนี้
เออแปลกๆไหม แปลกๆไหม
ไฟดับ
รู้สึกว่าแปลกๆว่ะ เออ ห้ามทิ้งขยะในหมู่บ้านสวนสาธารณะ โดนโทษปรับ หนึ่งพันถึงห้าพันบาท นี่ ไป เดินไปเดินไป ดูดูตัวอะไรเนี่ย อะไรอะ
แมลงอะไร
แมลงอะไรอะเต่าทองเหรอใช่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เต่าทองก็ตัวอะไร
ไม่ใช่ ตัวอะไรอ่ะ
ดูไม่เดินละดูดูอย่าไปทำมันอย่าไปทำมัน แมลงแมลงดูแมลง แมลง
อ่านะครับ
เราอยู่กลางป่ากันนะครับน้องๆตามมา เราจะเจออะไรกันหรือเปล่าตามมา
ทำไมเชื่อบอกว่าตามมาตามมา
<laughs> โอเค มา ก็ ที่ตรงนี้มันเป็นที่มืดมากเลยนะตรงนู้นคือวัดที่พี่ถ่ายให้ดูมันคือวัดนะครับ เราอยู่หลังวัด
แล้วตรงนู้นคือตรงตรงข้างวัดอีกฝั่งนึงคือ
ข้างนึงข้างวัดอีกฝั่งนึงก็คือ คืออะไร คืออะไรพูดเลย
ไม่เอา
คือเมนเอาไว้เผาสดหุย หุย หุย เสียงอะไรอะพูดปุ๊บดังเลยได้ยินไหม
เฮ้ยเด็กวัด
สาธุ ขอโทษนะที่มีอะไรอ่ะ ไม่ได้ลบหลู่ใช่ไหมครับไม่ได้มาลบหลู่ไหว้ด้วย
ใช่ ค่ะ
ไหว้ด้วยไหว้ด้วยไม่ได้มาลบหลู่ โอ้โห หลอนเลย เสียงไม่พูดเลยไม่พูดละพอละพอละเดี๋ยวน้องๆจะกลัวกันนะครับ ใช่ไหม กลัวไหม ไม่กลัวสิลูกผู้ชาย
ไม่เคย
เออ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอะไร อะไร อย่าอย่าเล่นอย่าเล่นแง่อย่าเล่นแง่อย่าวิ่งอย่าวิ่ง วิ่งดีกว่าวิ่ง เราวิ่งกันอยู่นะครับ เดี๋ยวพึ่งมา นี่ อ่ะพอ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็ด่าคนบ้า เวลาจะวิ่งก็บอกเดี๋ยววิ่งช้าๆนะ
เออ
เริ่มจะออกป่าแล้วนะคะ
เออ
บ้านแล้ว
เออเราก็จะกลับละเราเดินเที่ยวพอละ
หมด อืม
นะ บ๊ายบายเลย โอเคครับวันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ดูดู ยังไม่กลับนะครับเรายังมาปั่นตรงนี้เล่นตอนกลางคืนดูดู
เอาแล้วจะปิดเพื่อ
ดู
ถ่ายมาถึงนี่ก็ หนีละ อุ้ยไม่หยุดฟังดีกว่า